สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้ดี ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในปี 2568 ค่ะ คือมันปะทุขึ้นมาเร็วมาก สู้รบกันดุเดือดอยู่แค่ 4 วัน แล้วก็เหมือนจะดับลงไปทันทีเหมือนกัน แต่พอเราได้ข้อมูลมาหลายชุด ทั้งรายงานของกองทัพ บทวิเคราะห์เชิงลึก ไปจนถึงความเห็นจากฝ่ายค้านของกัมพูชา ก็เลยเริ่มเห็นว่าเบื้องหลังจริง ๆ มันอาจจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ คือภารกิจของเราวันนี้เหมือนการพยายามแกะรอยปมที่มันพันกันยุ่งๆนี่แหละครับ เอาออกมาดูทีละเส้นเลย ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือเชื้อไฟ อะไรคือน้ำมันที่ราดลงไป และที่สำคัญคือทำไมมหาอำนาจอย่างสหรัฐกับจีน ถึงต้องรีบเข้ามาดับไฟเร็วขนาดนั้น
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มีเชื้อปะทุมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นความตึงเครียดที่สะสมมานานมาก รากของมันจริง ๆ ย้อนไปได้ถึงคดีปราสาทพระวิหารปี 2505 นู่นเลย แต่ตัวจุดชนวนรอบล่าสุดก็คือ ข้อพิพาทเรื่องปราสาทตาเมือนธมช่วงต้นปี 2568 ตอนนั้นบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับ ทั้งสองฝ่ายเริ่มพูดจาแข็งกร้าวใส่กันมากขึ้น
ซึ่งในทางทฤษฎีความขัดแย้งเขาจะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นระยะที่ยังพอคุยกันด้วยเหตุผลได้อยู่
ประมาณนั้นครับ คือต่างฝ่ายต่างยังคิดว่าตัวเองคุมเกมได้ แล้วก็จะชนะได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะ
แต่เหตุผลมันก็เริ่มหายไปทีละนิดๆนะคะ เพราะข้อมูลที่เรามีชี้ว่าช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษา มันไม่ใช่แค่การพูดแล้ว แต่เริ่มมีการกระทำเข้ามาแทน มีการเคลื่อนกำลังทหาร มีการแสดงแสนยานุภาพกันอย่างชัดเจนเลย
และจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องมันบานปลาย คือการเมืองภายในของไทยถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเกมด้วย ตอนที่มีการปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างคุณแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนออกมา คือเรื่องนี้มันสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองในไทยหนักมาก แล้วความขัดแย้งระหว่างประเทศมันก็เลยถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในไปโดยปริยายเลยครับ
พอการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วสถานการณ์ก็แย่ลงไปอีกตอนสิ้นเดือนพฤษภาคมที่เกิดการปะทะกันจริง ๆ
ใช่ครับ มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย
แล้วก็ตามมาด้วยมาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจเลย
ถูกต้องครับ กัมพูชาสั่งห้ามนำเข้าผักผลไม้จากไทย มีการตัดสัญญาณไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตแถวชายแดน คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารแล้ว แต่กระทบไปถึงชาวบ้านเต็ม
พอถึงจุดนี้เหตุผลก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยอารมณ์แล้วสินะคะ
ๆ ใช่เลยครับ มันไม่ใช่สถานการณ์ที่สองฝ่ายจะหาทางออกร่วมกันแบบ win-win ได้อีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นเกมที่ต้องมีคนแพ้คนชนะ หรือ win-lose ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เริ่มปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเอง เพื่อสร้างแนวร่วม
อ๋อ หาความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝั่งตัวเอง
ประมาณนั้นแหละครับ
จำได้เลยค่ะ ช่วงนั้นมีวาทะเด็ดเดี่ยวออกมาเยอะมาก โดยเฉพาะคำพูดของสมเด็จฮุนเซนที่กล่าวหาผู้นำกองทัพไทยว่า โลภและทะเยอทะยาน อันนี้เหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟชัด
ใช่ครับ และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างขาดสะบั้นลง ก็คือเหตุการณ์ทุ่นระเบิด ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ๆ เรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันมีรายละเอียดที่ลึกกว่าที่เห็นในข่าวเยอะเลย
ลึกกว่ามากครับ เพราะตามแถลงการณ์ของกองทัพไทยนะฮะ ระบุชัดเจนเลยว่า ทุ่นระเบิดที่เจอเป็นรุ่น PMN2 และที่สำคัญคือเป็นของใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากสงครามสมัยก่อน
เดี๋ยวสิคะ รุ่น PMN2 นี้มันสำคัญยังไงคะทำไมต้องระบุรุ่นชัดเจนขนาดนั้น
สำคัญมากครับ เพราะกองทัพไทยยืนยันว่าไม่เคยมีทุ่นระเบิดรุ่นนี้ในคลังแสงของตัวเองเลยแม้แต่ลูกเดียว
อ้าว
แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือ ในรายงานที่กัมพูชาส่งให้องค์กรที่ดูแลเรื่องอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดเองเนี่ย พวกเขายอมรับว่ามีทุ่นระเบิดรุ่น PMN-2 อยู่ในครอบครองมากถึง 3,700 ลูก โดยอ้างว่ามีไว้เพื่อการฝึก
โห เดี๋ยวนะคะ งั้นแปลว่าฝ่ายไทยบอกว่าเจอทุ่นระเบิดรุ่นที่ไม่เคยมีใช้ แต่เป็นรุ่นเดียวกับที่ฝ่ายกัมพูชายอมรับว่ามีอยู่ในสต็อกเป็นพันๆลูกเหรอคะ นี่มันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญละมั้งคะ
มันก็ทำให้ข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลยครับ และหลังจากเหตุการณ์นี้ การตอบโต้ผ่านสื่อก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ 24 กรกฎาคม กัมพูชาก็ยิงจรวด BM-21 เข้ามาในเขตไทย ถือเป็นการเปิดฉากการสู้รบเต็มรูปแบบ กองทัพอากาศไทยก็ส่ง F-16 ขึ้นไปตอบโต้ทันที
แล้วสงคราม 4 วันก็เริ่มต้นขึ้น ความขัดแย้งเข้าสู่ระยะที่ 3 คือการเผชิญหน้าแบบมีแต่เสียกับเสียหรือ lose lose ซึ่งผลกระทบมันรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดนะคะ มีผู้เสียชีวิตกว่า 30 คน ประชาชนไทยในพื้นที่ชายแดนต้องอพยพหนีตายกันเป็นแสนคนเลย ตัวเลขนี่ราวๆ 140,000 คนเลยทีเดียว
ความเสียหายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่สู้รบด้วยนะครับ มีรายงานว่าจรวดของกัมพูชาตกใส่โรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์ด้วย
โห อันนั้นคือการโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ แล้วการสู้รบยังขยายวงไปถึงจังหวัดตราด ซึ่งใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วย
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ คือการที่กองทัพไทยโจมตีทางอากาศไปยังเป้าหมายที่ระบุว่าเป็นศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งกัมพูชา ตอนแรกก็งงๆค่ะว่ามันเกี่ยวอะไรกับสงครามชายแดน
นี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งเลยก็ได้ครับ เพราะมันไปตรงกับทฤษฎีของสแมรังสีผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชา เขาให้ความเห็นไว้น่าคิดมาก เขาบอกว่าสงครามครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเขตแดนเป็นหลัก
อ้าวแล้วเป็นเรื่องอะไรล่ะคะ
อาจจะเป็นเหมือนสงครามตัวแทนที่กลุ่มผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อตอบโต้กองทัพไทย ที่ช่วงหลังมานี้ไปกวาดล้างธุรกิจสีเทา ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่อนออนไลน์ตามแนวชายแดนอย่างหนักเลยครับ
อะไรนะคะ หมายความว่า สงครามที่มีคนตายเป็นสิบสิบคน อาจจะเป็นแค่ฉากบังหน้า เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของธุรกิจผิดกฎหมายอย่างนั้นเหรอคะ
เป็นทฤษฎีที่น่าตกใจ แต่ก็อธิบายได้ว่าทำไมเป้าหมายอย่างศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงถูกโจมตี มันอาจไม่ใช่แค่การทำลายระบบสื่อสาร แต่เป็นการส่งสารที่ตรงไปตรงมามากๆ ไปให้ใครบางคน แล้วมันก็ทำให้การกระทำของกัมพูชาในมุมมองของนักกฎหมายระหว่างประเทศฝั่งไทย ดูแย่ลงไปอีก เพราะมันเข้าข่ายละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศถึง 5 ข้อหาเลยนะครับ ตั้งแต่การใช้กำลังรุกราน ไปจนถึงอาชญากรรมสงครามจากการโจมตีโรงพยาบาล
แล้วในขณะที่การสู้รบกำลังจะไต่ระดับไปสู่จุดที่เลวร้ายที่สุด ทุกอย่างก็หยุดลงกระทันหัน มีการเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงหยุดได้เร็วขนาดนั้น
ต้องบอกว่ามีมือที่ 3 ที่มองไม่เห็นเข้ามาแทรกแซงครับ แม้ว่าภาพหน้าฉากจะเป็นมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนมาเป็นเจ้าภาพ แต่แหล่งข่าวเชิงลึกหลายแห่งชี้ตรงกันว่าผู้เล่นตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง คือสหรัฐอเมริกากับจีน
แล้วอะไรคือแรงจูงใจของมหาอำนาจที่ต้องรีบเข้ามาแทรกแซงขนาดนี้คะ
มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ไปที่คำขู่ของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ที่บอกว่าถ้าไทยกับกัมพูชายังไม่หยุดยิง ทั้งสองประเทศจะโดนกำแพงภาษี 36%ทันที
โห ใช้เรื่องเศรษฐกิจมาบีบเลย
ใช่ครับ ในโลกยุคใหม่ บางครั้งการขู่ว่าจะทำสงครามเศรษฐกิจมันได้ผลยิ่งกว่าการส่งเรือรบมาอีกครับ เพราะมันกระทบกับปากท้องและผลประโยชน์ของชนชั้นนำของทั้งสองประเทศโดยตรง นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่าภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก มันส่งผลกระทบถึงหน้าบ้านเราได้เริ่มแค่ไหน
พอหยุดยิงแล้วทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม หรือเปล่าคะ
ที่จสอปรัชญาพิลาชัย ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดที่เนิน 469 แถวช่องบก ซึ่งเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงชัด
แล้วเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงคำอธิบายของสองฝ่ายที่ต่างกันคนละขั้วเลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ฝั่งไทยบอกว่านี่เป็นการยิงปืนคอหรือปืนครกเข้ามาอย่างจงใจ แต่ฝั่งกัมพูชาชี้แจงว่าเป็นอุบัติเหตุครับ เขาอ้างว่าทหารเผาขยะแล้วไฟมันลามไปโดนวัตถุระเบิดเก่าที่ฝังดินอยู่
โอ้โห คำอธิบายต่างกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าความไม่ไว้วางใจมันฝังรากลึกแค่ไหน และข้อตกลงหยุดยิงมันก็พร้อมจะพังได้ทุกเมื่อ
พอมาถึงตรงนี้มันก็ชัดเจนว่าแค่การดูไทม์ไลน์เหตุการณ์อย่างเดียวมันไม่พอจริงๆ เราต้องขุดให้ลึกลงไปถึงรากของปัญหากันเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งรากเหง้าของปัญหานี้มันมีหลายมิติมาก มิติแรกที่คนมักจะมองข้ามคือมิติทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ครับ มีบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งในโลกออนไลน์ที่ตีความสนธิสัญญาปี 1904 ได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าคำว่าสันปันน้ำที่เราเถียงกันมาเป็นร้อยปีเนี่ย ในบริบทของคนสมัยนั้น มันอาจจะไม่ได้หมายถึงเส้นแบ่งการไหลของน้ำในทางเทคนิคแบบที่วิศวกรเข้าใจกัน
อ้าว แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะคะ
เขาตีความว่ามันหมายถึงแนวหน้าผาของเทือกเขาพนมดงรักที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า คือคนสมัยก่อนเขาใช้สิ่งที่เห็นได้ชัดเป็นพรมแดนธรรมชาติ ซึ่งหน้าผานี้มันแบ่งที่ราบสูงโคราชของไทย กับที่ราบต่ำของกัมพูชาออกจากกันอย่างชัดเจน ถ้าตีความแบบนี้เส้นเขตแดนมันจะเปลี่ยนไปจากที่เข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้เลย
โห เป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะคะ แล้วทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงสงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่สู้กันดุเดือดไม่แพ้ในสนามรบเลย
ทัพไทยต้องลงทุนจัดงาน Army Open House เชิญผู้ช่วยทูตทหารจาก 20 ประเทศ ให้ลงไปดูพื้นที่จริงเลย เพื่อแก้ข่าวและควบคุมเรื่องเล่าหรือ narrative ไม่ให้เป็นฝ่ายเสียเปรียบในเวทีโลก ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าในยุคนี้การรบในสมรภูมิข้อมูลข่าวสารก็สำคัญไม่แพ้การรบด้วยกระสุนปืน
และสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนจริง ๆ ตัวเลขที่รัฐบาลอนุมัติงบช่วยเหลือผู้ประสบภัย 2,000 กว่าล้านบาท ครอบคลุมกว่า 460,000 ครัวเรือนใน 7 จังหวัด หรือการที่แรงงานกัมพูชากว่า 400,000 คนเดินทางกลับประเทศ จนไทยขาดแคลนแรงงาน ตัวเลขพวกนี้มันฟ้องชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่เกมการเมืองไกลตัว แต่เป็นเรื่องปากท้องของผู้คนจริง ๆ ค่ะ
โดยสรุปแล้วความขัดแย้งครั้งนี้เป็นกรณีศึกษาที่สมบูรณ์แบบเลยครับว่า ข้อพิพาทเรื่องพรมแดน มันไม่เคยเป็นแค่เรื่องของเส้นบนแผนที่ แต่มันคือสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าคลูบอกคำในภาษารัสเซียที่แปลว่า กลุ่มด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงจนหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอ มันมีทั้งปมประวัติศาสตร์ ผลประโยชน์มหาศาลจากเศรษฐกิจสีเทา การเมืองภายในที่เปราะบาง และการต่อสู้ชิงไหวชิงพริบของมหาอำนาจโลก พันกันไปหมด
ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมที่น่าสนใจในตอนท้ายจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่ง ที่เขาเปรียบเทียบแนวทางการรับมือข้อพิพาทชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม
ใช่ครับ เขายกโมเดลแบบเวียดนามที่จะเน้นการเข้าควบคุมพื้นที่จริงอย่างเงียบๆ คือยึดพื้นที่ไว้ก่อน แล้วค่อยเจรจาทีหลัง แยกเรื่องมิตรภาพกับการรักษาอธิปไตยออกจากกันอย่างเด็ดขาด
เทียบกับโมเดลแบบไทยที่มักจะให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศ ค่อนข้างกังวล แล้วก็เน้นกระบวนการทางทูตเป็นหลัก
ถูกต้องครับ
มันเลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อว่า ในโลกที่ความขัดแย้งมันซับซ้อนและมีหลายชั้นแบบนี้ แนวทางไหนคือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ระหว่างการลงมือควบคุมพื้นที่จริง แบบเน้นผลลัพธ์ในทางปฏิบัติ ไม่สนว่าใครจะมองว่าเราก้าวร้าว หรือการต่อสู้ในเกมการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโปร่งใส แม้จะมีความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าหน้าบางหรืออ่อนแอก็ตามค่ะ